นี่นะครับที่เป็นทำเลที่บ่าวตุ้มใส่นกนะครับ พี่น้อง จัดไปครับผมเสียงน้อยมื้อนี้ ออกจากป่านี่มาครับผม ดินมันหลวมนะพี่น้อง หน้านกถือแล้วมันบ่ค่อยอยู่นะครับ มักหลุดออกก่อน รอเบิ่งจังหวะ ลักมัน เสียบบ่แน่นเนาะครับ นกถือกแล้วมันมักหลุด เรียบร้อยครับ จ๊ะเอ๋ หลักมันนั่น ดินมันหลวมนะพี่น้อง เวลานกถือกแล้วมันบ่ค่อยอยู่นะครับ มักหลุดออกก่อน ต้องรอเบิ่งจังหวะ เสียงหน่อยเสียงหน่อย เป็นเสียงดี ดูกันครับจัดให้ โอ้ <laughs> โอ้ยบ่วงผมเลยสิขาดของอันนี้มัน เดี๋ยวเด้อ นี่ รอจังหวะแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ถือนี่เนาะนิ้วครับ ทางนี้ก็เต็มคอเลยพี่น้อง ดินมันนิ่มครับมันใส่ยากนะพี่น้องเวลานกเตะแล้วนี่มันเตะบ่ทันสุดจังซี่นะครับ เตะบ่ทันสุดแล้วมันบ่ถืกเด้พี่น้อง หลักมันล่มไปก่อนจังซี่นะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจเนาะครับในการเล่นบ่วงเด้อในการใส่นกเขาเนาะครับต้องรอจังหวะเด้อพี่น้อง มันเตะทีแรกนี่คิดว่ามันถืก มันเตะไปมันสะดุดบัดทีนี้ หลักมันล่มก่อนเนาะครับหลักมันบ่แน่นจังซี่นะครับมันบ่สุดบ่วงครับนกมันก็มีโอกาสหลุดพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจในการเล่นบ่วงนะครับผม สำหรับสั่งคืนไปบ่ว่าสิเป็นของเจ้าใดเด้อพี่น้องคล้ายๆกันหมดครับผม ตัวนี้ เสียงน้อย โอ้แห้งดีเลยวะตัวนี้ไหม เสียงดีเด้พี่น้องตัวนี้ เหียกจันจันจันเลยนกเสียงน้อยเนาะธรรมดา <laughs> นกเสียงน้อย หมดแล้วครับเจ้าโดกัน เสียดายเนาะพี่น้องบ่าวตุ้มเขามาต่อนกหมู่นี่แหละ อยู่ซื่อนี่แหละครับพี่น้องปลายมือบ่าวตุ้มนี่ ห้างต่อเขาเจ้าแงวก่อนเนาะโอ้ยเสียดาย บ่มีเวลานะครับเฮ็ดตั้งแต่งานส่งพี่ส่งน้องบ่ได้เข้ามาหาต่อแถวนี้เลยปีหน้านะครับละแวกนี้ บ่าวตุ้มสิเข้ามาส่องกล้องก่อนหมู่เลย <laughs> มันๆครับพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวตุ้มเด้อพี่น้อง ฝากไว้แน่ครับคลิปนี้ต่อนกเขาใหญ่คือเก่า สวัสดีครับผม